แล้วก็จะยิ้มตรงนี้ ก่อน ก่อนจะให้ไม่เคยสุขใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ออกจากชีวิตทุกไปผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอและทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากโดนพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินในทางใด ไม่หวั่น <laughs> กับขำพี่อ่ะขำพี่เปียจังเลยอ่ะ <laughs> พี่เปียว่าใครเนี่ย จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากเราสองคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป อาจจะฟันทุกอันตราย โอบกอดกันไปไม่กลัวภัยพาน เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา อาจจะเดินในทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป อาจจะฟันทุกอันตราย บอกกันไปไม่กลัวภัยพาน เหลืออีกข้างเหลือเหลืออีกห้านาทีนะคะ เราก็จะ เซเอ่อ good night กันนะคะ ราตรี ที่หาดสงขลา ปีนี้มีน้องอยู่ในดวงใจ เสมอ รักแต่เพียงเธอยิ่งกว่าชีวัน เชื่อฉัน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คือคือเสร็จ คือเสร็จเนานะคะ ร่างไว้ ยังไม่ได้เย็บจริง เย็บจริงเดี๋ยวต้องใช้จักร ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอีกสามนาทีนะคะ วันนี้เราเย็บผ้ากันนะคะ นี่ค่ะ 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 พรุ่งนี้จะใส่กางเกงขาสั้นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ฝึกอีกแล้วเนาะเรา ตั้งแต่เช้าเย็นค่ำนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ครูเขาถ้าสั่งให้ทำ จำต้องก้มหน้าทน เราเป็นเพียงทหารเกณฑ์คนจน ใช่รุกได้พันใช่ร้านหนึ่งคน โถเราแค่พล ทหาร เรือต้อยต่ำ พี่เห็นเธอแต่งตัว พี่รับพี่จะเป็นลม <laughs> พี่ไปจากเมืองไทยตอนนั้นยังไม่มีแดนเซอร์ โป๊โป๊กลับมาไม่รับไม่ได้เลย <laughs> โอ้คุณพี่ขาพรุ่งนี้จะเปลี่ยน <laughs> ใส่ชุดไทย <laughs> หรือไม่ก็ใส่สูท <laughs>